นี่ตรงบันได
โอ้ยอะไรกันครับเนี่ย
ยกมาไม่ทัน
เล็งภูมิเหรอเราอ่ะ
เห็นนั่งยองๆกูก็นึกว่าพี่แมว
เฮ้ย
ระวังภูมิลองชกกัน
โอ้ย
บอกแล้วว่าชกกันใช่ไหมล่ะ ไอ้โอ้ยเหี้ย
ไอ้นี่เป็นห่วงกูโอ้ไม่ทันแล้วพี่
ตำรวจละครสัตว์วะเนี่ย
เจอตัวประกันแล้วใช่ไหม
ช่วยแล้ว แล้วกลับบ้านไปเลยเออ ภูมิฆ่ามัน
มันตายแล้ว
ตายแล้วไอ้เหี้ย
ปุ๋ยไปแล้ว เออไปแล้วสอง
ตายแล้ว เอ้ย เอ้ยกูตายอีกแล้วกูจะไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ กูตายก่อนพวกเลย
อุ้ย เออไอ้ผมไม่
เฮ้ยเหี้ย
เหี้ย
ไอ้เจนกูเห็นมึง
เหี้ย มาแล้ววะ
เฮ้ย โอ้ไอ้เหี้ย
หนักด้วยภูมิ
ภูมิ โชว์ร่างสองให้น้อง เออเอาร่างเดียวให้รอดก่อน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยววะโอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยไม่ได้วะ
ไม่ได้ก็ไปอีกทาง
ไปกลับบ้านปะ
เลยมาจริงด้วย
กลับบ้านจริงกลับบ้านจริงด้วย
เฮ้ยเฮ้ยมึงวิ่งเลยเฮ้ย
อ๋อแต่กูได้ยินเสียงสืบๆตรงนู้นอยู่
ตรงไหน
ไอ้เหี้ยไอ้กูนึกว่าอยู่ในห้องนู้น
เนี่ยก็จะเข้าใจไหม
เอ้า
ขอโทษพี่หมอนขอโทษ หัวโตไปหน่อยขอโทษที
โอ้ยเหี้ยเอ้ยอยู่ข้าง
โอ้ย
โอ้ย
เจอคนสวน รดน้ำต้นไม้
เอาไงดีว่าสู้เขาไงดี
อ่ะนู่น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 พี่พี่ นี่เออนั่น
ได้ ม
อ่า
ชิบหายแล้ว
เฮียโจรคนนี้เขาฉลาด genius
จีเนียส
จีเนียส
genius ดูมาเยอะเนี่ยดูมาเยอะ
ดู YouTube มาจำได้
นี่
โอ้ยนั่นนั่น
นั่น
แม่น
น่านเป็นชื่อหนึ่งของเป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทย
ดูยูทูบมา
เฮ้ย เอาวิลสมิธวิลสมิธเออ
มีสมิธ
ปืนกูหมดแล้ว
โอ้โห เชี่ยพิมพ์คอมอยู่เหรอพี่ยืนนิ่งใช่
Okay, you lead the way. สิ่งที่เขาคิดนั้น มันจะเป็นดั่งใจหวังหรือเปล่า สิ่งที่เขาคิดนั้น มันใช่หรือเปล่า
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เราถอยมาก่อน
ไม่น่าหลบตรงนี้เลยตาย
เยอะ
แล้ว
อีเหี้ยไม่ตายสัตว์
แป๊บนึงนะ location ไม่ดี ออกไปเที่ยวที่อื่นนี่ไป
ชิบหายแล้วโอเคเดี๋ยวใจ กี่เมื่อกี้มันเปลี่ยนกระสุนนะ
ไม่ใช่กูไอ้เหี้ยกูก็ติ๊กให้มึงดูอยู่ว่าอยู่ตรงนี้
เอ้ยเอ้าไอ้เหี้ยนี่อยู่กู
ไอ้ควายเอ้ย
เอา <chuckles> ไปเถียงกัน
วอก วอกแวก
ไปทะเลาะจากภายในเป็นงี้แหละ
<chuckles> เปลี่ยนทะเลาะเรื่องเปลี่ยนกระสุน
นี่
ผมดูช่องนี้บ่อย
โอ้ยอ่ะไอ้เหี้ยจูจะเกิดอีกแล้ว
<laughs>
ไปไปมาๆนั่นหลังๆมาเนี่ย
ปืนสั้นเราแพ้เขา
ผมมีอีกเยอะ
ไอ้เหี้ยเดินเข้าตรงๆเลยว่ะ
ว่าแล้วคนละทาง
ไอ้แต่เรื่องเดินเข้าตรงๆกูนึกว่าจะ สักแฟดมึงเนี่ย
อยู่
อ้าวแล้วกูไปเอามีดสู้เขาทำไมวะเนี่ย
เอ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ตกใจ อ้าว คนเดียวเนี่ย
กูเป็นไอ้แจ็คกูตกใจกูอีกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอยู่ดีก็โผล่มา
ไอ้ยาโห
โอ้โห
<laughs> กูรอมานานแล้ว
โอ้โห แซนด์วิช
โอ้ย
นี่เจ็ดเอง
เมาสั่นเลย
เอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <chuckles> โอ้โหมันมีตัวเสริมเหี้ย
อื ม
ไอ้ยาโอ้ย
สวย สวยสวย
เฮ้ยเขาตามเรามาแล้วว่ะ
ไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้ยกูโดนทั้งระเบิดตัวเอง ทั้งไอ้เจ็ดยิง
โอ้ยไอ้ โอ้ข้าง
เออโดนหมดโดนหมด
โอ้ยไอ้เหี้ยมีอีกไหม
อ้าวอ้าวตาย
จากคนหน้าโจ
ยิง ยิง
ร้อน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 
ได้
ร้อนร้อน
เออเยอะนี่
เออ
ผมกำลังหลบพอละเล่นแผนนี้ใช้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันจำ
ไอ้เหี้ยหล่น
ไอ้เหี้ยโอ้ตายเลย
ในยูทูบ อ้าว
เหี้ย
เหี้ยรู้เรื่อง
อ้าว
อ้าว
เอา
อ้าว
เลยเหรอ
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
ตายพร้อมกัน
อยู่ๆก็เพลงขึ้น
เดินไปเลยเดินไปเลย
บูมเก็บสายให้หมดเลย
ไอ้ใครวะเชี่ยตกใจ
ผม
โอ้ยตรงนี้
โอ้ย
อุ้ย
เรียบร้อย
เฮ้ยขึ้นมาได้แล้ว
คุณใช่ไหมที่ฆ่า จ่าปาผม
ผมมีแก้แค้น
นอนอยู่แถวนั้นแหละ
คุณใช่ไหม
ไอ้เหี้ยโอ้โหหลัง
อุ้ย
ตูมสู้
บูมสู้
โอ้ย
เฮ้ยนักสืบโคนันใครฆ่าจ่าปา
เวลาบุกเนี้ยเป็นจ่าต่อไปเถอะมึง
พี่บอล พี่บอล หัวใจกระเด็นเลยเมื่อกี้เห็นอยู่
แหมพี่บอลพี่บอลพี่บอล พี่บอล อือ
ไอ้เหี้ยโลคู่วิจิตไอ้สัส ผมว่าปืนพี่อาถรรพ์ว่ะ
ไม่น่ารอด ปืนเจาะ เจาะ อุ้ย
อุ้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
เย้
เอาไอ้เหี้ยยิงสิครับ ยิงโดนกูเลยครับเมื่อกี้ครับเอาเลยครับ
โอ้ย ไปละ
ตายเหอะแมวไอ้เหี้ยเดินไปตายเหอะ
กลัวนะเฮ้ย นะ
โอ้ย
ไปทีเดียวเข้าเลย1 2 3วิ่ง
ใคร นี่เป็นไงจ่าปาเป็นไง
ตายตาย
แค้นมานาน
เป็นแจ็คกูก็ทำหายใจ
ทะลวงเลยพี่
โอ้ยเหี้ยโทษ
โอ้ยเหี้ยโอ้
เหี้ย
เสียงนี้มัน
ไอเด็กวัยรุ่นยังไง
ไอ้เหี้ยเฮ้ยทำไมกูไม่ยิง
โอ้ยพูดไปได้
เอา
บอลพี่บอลรอก่อนพี่บอล
อุ้ย
ดูมอนล้มพับไปแล้ว
โอ้ย
เอือ
อ้าวไอ้เจ้าตัวทางไหนอะ
ข้างหน้าเลยเหี้ย
เฮ้ยอะไรตายแล้วจะพูด
ว้าว
ไอ้
ทีมสามตายได้มาโดนใจ
เฮ้ย ทำลายสมาธิพวกเดียวกันปะเนี่ย
เอาโอ้โหจ่าปลาไอ้สัตว์ เอาเลยกู
เหี้ยอะไรกูวะเนี่ยโอ้ย เจ็ดแม่เอ้ย
ผมรู้ว่าคุณโดนเพราะผมไม่โดน
เผาเลย
มีสองต้นไอ้เหี้ย มีต้นบนต้นล่าง
มีสองต้นมีสองต้น
สองต้นใช่ไหมเผาแม่งเลย
โอ้โห
ต้องเห็นภาพที่มันโดนเมื่อกี้ดูรอดูในคลิป
โอ้โห
ไอ้เหี้ยโอ้โหสายมา
ตัดเลย
โอ้นี่ไงมันอยู่ตรงนี้อ่ะ
โอ้ สอนเราทำสำเร็จที่เอาพิษมา
อยู่ๆก็มาปรากฏตัวในหัวใจ
ครับ
ไม่ต้องกลับเถอะ
ไอ้เขาบอกว่ากลับเถอะแสดงว่าตอนแรกเขาจะอ้อมไปนี่เขาเดินกลับที่เดิมละ
พี่ปาหมงระเบิด ไอ้เหี้ยพี่ปาหมงระเบิด
หนึ่งระเบิด
คอนเทนต์อีกแล้ว
ป่านี่ชิ่งมาโดนหัวเต็มๆเลย
มึงทนระเบิดเหรอ
โอ้ย
เฮ้ยไอ้เฟี้ยระเบิดเสร็จก่อนดิ
โอ้ย ไม่ทันนะ ไอ้สัตว์เลย
เฮ้ยแมวมันเจ็บหนักแล้ว
เฮ้ย
ไม่เห็นได้ไงวะ ซ่อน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 ไปซ่อนไปซ่อน มันโง่มันไม่เห็นหรอก
เห็นที่ไหนอ่ะ โอ้โห
ตายแล้วเฮีย
งงอีกแล้วไอ้เหี้ย
ว่าไงพี่ว่าไงพี่
จ่าปลากูเอากูอีกแล้ว
แกบอกงูสิงเลย
โอ้
นี่แหละ
เฮ้ยระวังนะ
Formation
กูบอกเลย
มาแล้ว
เดี๋ยวนะเว้ยบอกแล้วอย่าบอกแล้วอย่าเดินไป
เห็นชิน
ชินนะ
จังหวะเดี๋ยวกูใส่หลอยก่อนเลยซูมดูให้พี่ด้วยนะจ๊ะอุ้ย
อีกฝั่งยังไม่เห็นยิงเลย ตะลึง อีกฝั่งยังตะลึงอยู่เลย
กูไม่รอดแน่
ยิงไม่ได้ผม
ว้าย ไอ้สัตว์
เอามาแทงเลย
พี่ดูผมนะ
อืม
ดูจ้า
เออพี่ดูอย่างเดียวจริงด้วย
ให้ดู
โอ้โห
เอาพี่ไปด้วย
ตามมาทำไมเรา
พี่จะมาสวบให้ไง
ไม่เป็นไร
โอ้ยเฮีย ไม่ได้ยังไงวะ อ้าวไอ้เฮียกูไม่เข้าไป แล้วจะเห็นเจ้าใกล้ๆไหม
เฮ้ยพี่ทำไมผมลอยวะพี่แจ็คดูดิ
ลอยได้ไงวะ
ตัวผมเหมือนลอยอ่ะพี่
ไม่ลอย
นาทีทองแล้วเว้ย
เอ้ยจริงๆเอ้ย เกิดอะไรขึ้นตัวกูไอ้เหี้ย มิวแทนไอ้สัสเดี๋ยว
ลุม
ไอ้พี่ไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัสอ่ะ กู
เฮ้ยดุ๊บดิบ้า
กู จะลงมาทำไม
คนนี้ประมาทเขาไม่ได้เขาเทพ
พี่ปาระวังประตูน้ำ
จูจู
จูเอ้ย
จูจู
อ๋อ
คิดมากคิดมาก
อย่างนี้คิดอะไรดูอย่า โอ้ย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 ตรงนี้มีตัวนึง
อุ้ย
ระวังนะจ่า
หมดกัน
เฮ้ยเฮ้ยเอาดูเราเผื่อ
เอา ฉากกูเอาอีกแล้ว
กูกลับไปเป็นนายดาบดีกว่าวะ
ไปแล้ว
ไม่ต้องเป็นจ่าแล้ว
จัดการเลยจัดการเลยแล้วมาทางนี้
ผลงานไม่มี
มา มานี่
นั่นแน่
เล็งไว้
ตายใจ ให้ตายใจ
เล็งไว้เล็งไว้นี่คือใครอ๋อพวกเดียวกันประตู
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ถอยเกียร์อาเยอะไปหน่อย จะเหยียบตีนอยู่แล้ว
โอ้ยเฮีย จะเอาอะไรไปชนะวะ
พี่กิจกลับไปพี่กิจกลับไปพี่แต่ผม
พี่แมวติดคือ
กูออกไม่ทันไอ้เหี้ย
ไม่ต้องเข้ามาแล้ววันเนี้ย โอ้โหมึงดูรอยที่มึงสร้างไว้กับกูดิ
ไอ้เหี้ยโอ้
โหไอ้เหี้ย กวาดเมาส์ยิงเลย
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ทันว่ะ
กูควรให้สไนไปก่อนปะวะ
เฮ้ยอะไรวะไอ้ตอน
อืม
เหี้ย
เหี้ย
โดนแผนได้ยังไง
ไอ้เจ็ดบังให้ยับเลยเมื่อกี้
เหี้ย เข้าไปเลยพี่ผมเริ่มท้อแท้กับวิชาชีพแล้ว
พี่แจ็คพี่แจ็คพี่แจ็ค
อ๋อ
เจ๊ช้าอยู่
แพ้อยู่
เจ๋งเลย
แน่ใจนะพี่
ภูมิไม่มี คุยกับภูมิจริงๆโอ้โหกูดูอยู่
อืม
มากูไปให้
ไม่ใช่ หมายถึงว่า รถต้นไม้ไงพี่จำได้ไหม
<chuckles>
ต้นไม้ใช่ไหมเผาแม่งเลย
เอาไม่ต้น นี่ไง
เอาละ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 ได้แล้วได้แล้ว
ตาย
เกินไปนิดนึง
โอ้ย
ไอ้เหี้ยจ่ากูท้อใจแล้วนะ
อะไรกันวะ ไปไปไปทำภารกิจไม่ต้องไปเสือกกันก่อนนะ
ไม่น่าหันหลังกลับเลยพี่
เนี่ย
เฮ้ยตีนโผล่มา
อ๋อ
อืม
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนี่แป๊บนึงนี่จะไปช่วยตัวประกันเอาเวลามายิงกันไง